ต้องวิดีโอจะน่ารักหน่อย
เห็นเห็นเมื่อเช้าที่ตั้งหลายรูปเลยน่ะ
อืมต้องดูวิดีโอจะดีใจ
<laughs> อ่า นี่ดูดูจ้องเลย
ดูวิดีโอ
ยังไงลูก อร่อยแล้วโอ้โห
โอ้โหดูดูดู
ฉี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำใหญ่ไปเหรอยะ
ไม่ไม่
เออ เออเกลียดเออเออค่าค่าตัวชุยเอ้ย ทำใหญ่ไป
ต้องแบบนี้แหละพ่อ
เหรอ
เออ
ถ้าอร่อยอะคำใหญ่ๆก็กินลงเลย
โอ้ย เดี๋ยวบอกกูยังเคี้ยวไม่เป็นนะเว้ย
ก็ไม่ได้ให้เคี้ยวอ่ะให้กลืนไง
เขา
อันนี้มันกลืน
เดี๋ยวมัน
ใหญ่ไหมลูก
อ่าให้
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยว
มิวมิวให้อากงป้อนหน่อยดิ
แมว
ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไร
อาเหล่าม่ายังป้อนมาแล้วเลย
เดี๋ยวแมวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้า เดี๋ยวป้อนแล้ว โอ้กล้า
เออจ้องใหญ่เลยดูดิ
อืม
แมวเออชอบเอาแต่
จุเจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ย
นี่ที่เราสั่งสั่ง สั่งคอร์รัปชันมาจากอเมริกาเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs> พ่อนี่หาเรื่องจริง
ฮะ
ตอนเจ้านุ่นถูบ้านอยู่ก็แซวเหมือนกันโอ้โห มีแม่บ้านมาจากอเมริกาถูบ้านด้วย
เพราะว่าแกลองเปลี่ยนน้ำลายดูได้เป็นไง
ๆไปหาไปหาแม่บ้านจากบายันทีดิ
เผื่อจะได้เยอะมากกว่า เพราะตามยูทูบบอกบางบางทีเราใจไม่ดี
เจนุ่นไปเซ็นทรัลด้วยกันไหม
บอ บอบอ
เจนุ่นไม่ไป
ยาพ่นไม่มี
เอ๊ะ
จะเอาเอาชาตามมืออะไรหรือเปล่า
อืม
ไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่รุ่นเป็นไรไม่สบายเหรอ
ไม่แบบ
บอก เป็นเออ เจ็บคอ
แกแกวิญญาพ่นทำอะไรวะตัวนี้
อืม
อาจอาจจะบอกพักผ่อนไม่เต็มที่
นู่น
ผิดเวลผิดที่ไงเออ
กลางคืนนอนไม่หลับไงเออบอกจะถ้าติดก็ไม่น่าติดไงบอกไปกินกับเพื่อน
ก็เพิ่งตรวจไปวันจันทร์เองนี่
เออบอกแล้วมันถ้าไปกินเนี่ยเพื่อนเพื่อนทุกคนก็ต้องตรวจอยู่แล้วถ้าทำงานข้างนอกกันน่ะ
อืม
ไม่บอกว่าเราไปกินเนี่ยกลุ่มไหนบอกกลุ่มที่เรียนเมืองนอกด้วยกัน
อืม
บอกยาแก้เจ็บคอยาพ่นเจ็บคอว
อืม
แต่ว่าแกบอกว่า
ใหญ่ใหญ่ไหมคุณ
ใช่แล้ว
ให้มันช่วยระคายคอมีหมอยาตรงนี้ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้
กินเยอะนะเนี่ย
เพราะไม่เคยใช้จะไม่รู้เรื่อง
นี่มากกว่าสามช้อนชาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพอหกเดือนน่ะต้องกินสองช้อนโต๊ะ แล้วค่อยขยับเป็นสี่ช้อนโต๊ะ กินมื้อเดียวก่อน
อีนี่
กินไปบ่นไปดูดูดู
ดูแล้วดู พ่อนะชอบมากเลยบอกเท้าขาเนี่ยบอกโอ้โหชอบมากเลยชอบดูคุณเท้าเท้าขาไว้อย่างเงี้ยวางขาไว้อย่างเงี้ย
ดูดูดูกัดเข้าไป
ช้อนนี้อร่อยเนี่ย
อืม
อร่อยกว่าช้อนเดิมใช่ไหมลูก
มันในนี่ไงมันมันเป็นซิลิโคนไง
อืม
แต่มันตักน้ำอะชอบหก
อืมมันก็ดีคนละอย่าง
อืม
ทำไมลูก
เล่น
ไม่กินแล้วเหรอเห็นพ่นพ่นอย่างเงี้ยลูก อืม
ถ้าเอาเก้าอี้ลงมาอีกตัวนี้จะรกบ้านไหมเนี่ย
มีเด็กก็ต้องรกทั้งนั้นแหละ
เกรงใจคนอื่นเขา
โอ้ยหนูจะหยิบมือหมามาทำไม ไม่เอาแล้วเหรอครับ
เอ๊ะก็โกลกนะก็
จะกัดแต่ช้อน
พอคันนี้เล่นเสร็จก็พับขึ้น
หนูจะกัดแต่ช้อนป๊าป๊าลูก ให้หมามาเอากล้วยออก